بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أحييكم بتحية أهل الجنان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا وسهلا ومرحبا بكم إلى حلقة فقه عشر ذي الحجة الحمد لله ซีรีส์เราครั้งนี้นะครับเราจะมาเจอกัน เกี่ยวกับความประเสริฐของ10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์นะครับพี่น้อง อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเราก็อีกไม่กี่วันเราจะพากันต้อนรับเดือนซุลฮิจญะห์ ซึ่ง เป็น ช่วงเวลาหรือว่าห้วงเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตของมุสลิมก็ว่าได้นะครับพี่น้อง ซึ่งหะดีษในซอฮีฮ์อัลญามิอะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอัฟฎอลุอัยยามิดดุนยา อัชรุซิลฮิจญะห์ นะครับช่วงเวลาที่ประเสริฐที่สุดของโลกดุนยานั่นก็คือช่วง10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์นะครับพี่น้อง ซึ่งช่วงเวลานี้เนี่ย มันเป็นการขาดทุนอย่างย่อยยับนะครับพี่น้องถ้าเราไม่ให้ความสำคัญและก็ไม่รู้ถึงความสำคัญของช่วงเวลานี้นะครับ ซึ่งท่านคาลิดบินมะอ์ดานได้กล่าวว่าอิซาฟุติฮะลิอะฮัดิกุมบาบุค็อยริน ฟัลยุสริออิลัยฮิฟะอินนะฮูลายัดรีมะตายุกละกุอันฮุ คาลิดบินมะอ์ดานนะครับได้บอกว่า เมื่อบ่าวคนหนึ่งคนใดเนี่ย ได้ถูก เปิดโอกาสให้กับเขาประตูแห่งความดีงามแล้วเขาก็จงรีบเร่งในการที่จะฉกฉวยโอกาสนี้ เพราะไม่รู้เมื่อไหร่ประตูนี้จะถูกปิดนะครับพี่น้องก็คือด้วยการที่เราจบชีวิตลง ก่อนที่จะได้ไปเจอกับช่วงเวลานี้ พี่น้องครับฉะนั้น วันนี้นะครับผมก็อยากจะนำเสนออยากจะให้เป็นอะไรที่มันฉุกคิดสะกิดใจให้กับผมเองและกับพี่น้องนะครับ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องความประเสริฐของ10วันแรกดุลฮิจญะห์ พี่น้องครับ ความประเสริฐก็คือข้อแรกเลยนะครับ ซึ่งความประเสริฐตรงนี้เนี่ยมีปรากฏหลักฐานจากอัลกุรอาน และสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิวะซัลลัม ประการแรกที่สุดเลยนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สาบานช่วงเวลานี้ในอัลกุรอาน ในซูเราะห์อัลฟัจร นะครับอัลลอฮฺได้บอกว่าวัลฟัจรีวะลายาลินอัชร ขอสาบานด้วยเวลาฟัจร และก็ในช่วง10คืนแรกของดุลฮิจญะห์ ในอายัดนี้นะครับท่านอิบนุอับบาสได้ตัฟซีรได้อธิบายอายัดนี้ว่าอัลลายาลีอัลอัชรฮิยะอัลอัชรุลอวัลมินซิลฮิจญะห์ก็คือ นะช่วง10คืนแรกเดือนซุลฮิจญะห์ ก็คือช่วง10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ เดี๋ยวเราจะได้รู้นะครับว่า ความประเสริฐระหว่าง10คืน ไลลาตุลกอดรเนี่ยถึงวันสุดท้ายกับ10วันแรกซุลฮิจญะห์นี้มันมีความเหลื่อมล้ำมีความแตกต่างกันอย่างไร ก่อนอื่นเรามาดูนะครับหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีบอกว่ามินัสซุนนะห์ นะมินัสซุนนะห์ จากท่านอิบนุอับบาส อานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันนะฮูกาลมัลอามัลุฟีอัยยามิลอัชรอัฟฎลุมินัลอามัลฟีฮาซิฮิกาลวะลัลญิฮาดกาลวะลัลญิฮาดอิลลารจุลุนครจยุคาติรุบินัฟซิฮิวะมาลิฮิฟะลัมยัรญะบิชัย หะดีษมีหลายสำนวนนะครับสำนวนนี้เป็นสำนวนที่สั้นกว่า ท่านอิบนุอับบาสรายงานจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่มีอามัลใดในช่วง10วันแรกซุลฮิจญะห์นี้ ประเสริฐไปกว่าในช่วง10วันแรกซุลฮิจญะห์นี้ บรรดาซอฮาบะห์ก็ถามนบีว่าวะลัลญิฮาดแม้กระทั่งการญิฮาดการต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์กันนั้นหรือนบีว่าวะลัลญิฮาดถึงแม้กระทั่งญิฮาดยกเว้น คนคนหนึ่งออกไปสู้รบในสงคราม ในหนทางของอัลลอฮ์และเขาไม่กลับมาอีกเลยนั่นหมายถึงว่าเขาได้เสียชีวิตในสนามรบพี่น้องครับหะดีษนี้เป็นหะดีษที่สำนวน อีกสำนวนหนึ่งจากท่านอิบนุอับบาสนะครับพี่น้อง ต่อไปครับเรามาดูคำพูดของบรรดาซะลัฟ ท่านอิบนุฮะญัรนะครับอุลามะท่านหนึ่งท่านได้กล่าวไว้ในหนังสือฟัตฮุลบารีเล่ม4หน้า209ท่านได้บอกว่าวัสบับฟิมติยาซิอัชริซิลฮิจญะห์ลิมะกานอิจติมาอุมมะฮาติลอิบาดะฟีฮ์วะฮิยอัศศอลาตุวัศซิยามุวัศศอดะกะตุวัลฮัจญ์วะลา ยะตะอัตตาซาลิกะฟีฆอยริฮิ อิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานีได้อธิบายหะดีษและได้ให้ commentary ท่านได้บอกว่าให้คำอธิบายว่า สาเหตุที่10วันแรกซุลฮิจญะห์นี้ มีความพิเศษเฉพาะเจาะจง เนื่องจากในช่วงเวลาในห้วงเวลานี้เนี่ยเป็นศูนย์รวมของแม่บทของอิบาดัตทั้งหมดทั้งมวลนั่นก็คือการละหมาดก็อยู่ในช่วงนี้ การซิยามอาราฟะห์ก็อยู่ในช่วงนี้การละหมาดอีดอะไรทั้งหมด ก็อยู่ในช่วงนี้ การทำผลบุญที่ได้เยอะมากก็อยู่ในช่วงนี้ และการทำฮัจญ์ซอดะกอฮ์ นะไม่ว่าจะเป็นซอดะกอฮ์สุนัตซอดะกอฮ์ตะตอวะซอดะกอฮ์อะไรก็อยู่ในช่วงนี้หมดเลย นั้นได้แก่การทำกุรบานทำอะไรพี่น้อง วะลายะตะอัตตาซาลิกะฟีฆอยรีและไม่มีช่วงอื่นที่จะเพียบพร้อมจะรวมเป็นศูนย์รวมการทำอิบาดัตมากไปกว่าในช่วงนี้นะครับพี่น้องนะนี่ท่านอิบนุฮะญัรอัสกอลานีได้ให้คำอธิบายตรงนี้ ข้อที่2นะครับ ประเด็นข้อที่2ที่มักจะมีคำถามว่า ประเด็นว่า ระหว่าง10คืนสุดท้ายเดือนรอมฎอนกับ10วันแรกซุลฮิจญะห์นี้อันไหนมีความประเสริฐกว่ากันเอาเรามาดู ถ้าอิบนุกอยยิมได้บอกว่าลายาลิลอัชริลอาคีรมินรอมฎอน อัฟฎอลุมินลายาลิอัชริซุลฮิจญะห์10คืนสุดท้ายในเดือนรอมฎอนนั้น มีความประเสริฐกว่า10คืนแรกเดือนซุลฮิจญะห์ และกลางวัน10วันแรกซุลฮิจญะห์นั้นมีความประเสริฐกว่า10วันแรกในเดือนรอมฎอน ฉะนั้นนะครับประเด็นนี้วะบิฮาซะตัฟซีรยะซูลุลอิชติบาห์ ก็หายข้อคลางแคลงสงสัยแล้วหายแน่นอนนะครับ เพราะอะไรครับเพราะประมาณว่าเหมือนที่เชคอุซัยมีนได้ตะเลกคำพูดของอิบนุกอยยิมบอกว่า10วันแรกซุลฮิจญะห์นั้นก็คือประเสริฐในช่วงกลางวันแต่ถ้าคิดในช่วงกลางคืนนั้น10คืนสุดท้ายเดือนรอมฎอนนั้นย่อมประเสริฐกว่า10คืนนะ10คืน แรกของ เดือนซุลฮิจญะห์นะครับพี่น้อง นะครับประเด็นยาวหน่อยว่าอินนามะฟุฎลิตบิอ์ติบารไลละตุลกัดรวะฮิยะมินัลลายาลีก็คือในช่วงกลางคืนวะอัชรุซุลฮิจญะห์อินนามะฟุฎลิตบิอ์ติบาริอัยยามิฮิก็คือด้วยมองไปในบริบทของกลางวัน อิซฟีฮิยอมุนนะฮรเพราะในนั้นมีวันอีดวันอาราฟะห์และก็วันตัรวียะห์นะครับเชคอิบนุกอยยิมได้อธิบายไว้ในหนังสือ นะครับซาดุลมะอาด นะครับพี่น้อง ต่อไปข้อที่3สิ่งที่ควรกระทำใน ช่วง10วันแรกซุลฮิจญะห์นั้นคืออะไรบ้าง มิมุสตะฮับบาติลอามาลฟิลอัชริลอวัลมินซุลฮิจญะห์มา ยะลีอันแรกนะครับพี่น้อง อัลฮัจญ์วัลอุมเราะห์ ข้อแรกที่สุดก็คือการทำฮัจญ์และก็อุมเราะห์อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับพี่น้องเราที่ได้มีโอกาสไปทำฮัจญ์ในปีนี้ และก็ได้ไปทำอุมเราะห์ใน ก่อนหน้านี้นะครับหรือว่าก่อนที่จะการทำฮัจญ์เนี่ย นะถือว่าได้กระทำสิ่งอามานที่ดีที่สุดในช่วง10วันแรกซุลฮิจญะห์ อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่า อัลฮัจญุอัชฮุรุมมะลูมาต ฮัจญ์ก็คือ เป็นเดือนที่เฉพาะเจาะจงมีไม่กี่เดือน ท่านอิหม่ามอัสซะอดีนะครับอับดุลเราะห์มานนาซิรซะอดี ในตัฟซีรของท่านท่านได้บอกว่า ในตัฟซีรตัยซีรุกะลามิรเราะห์มานท่านบอกอัลมุรอดบิลอัชฮุรุลมะลูมาตที่มีความหมายที่บ่งชี้บ่งบอกถึงคำว่าเดือนที่เป็นที่รู้กันเนี่ย นะครับในทัศนะ อุลามะตัฟซีรส่วนใหญ่นั่นก็คือเดือนชะวาล เดือนซุลกออดะห์และก็10วันแรกในเดือนซุลฮิจญะห์นั่นก็คือเขาเรียกว่าเดือนฮัจญ์อัชฮุรุลฮัจญ์ วะฮิยะอัลลตียะกะฟีฮิอัลอิหรามบิลฮัจญ์กอลิบันก็คือ เป็นเดือนที่ส่วนใหญ่แล้วจะมีการกระทำฮัจญ์ในช่วงนั้นก็คือเดือนฮัจญ์นะครับพี่น้อง ต่อไปนะครับ อามันที่สองที่ควรที่จะกระทำให้เยอะในช่วง10วันแรกซุลฮิจญะห์อันแรกก็คือฮัจญ์และอุมเราะห์อันที่สองก็คืออัสซิยาม การถือศีลอด อันฮุนัยดะบินคาลิดอันอิมรอะติฮิอันบะดะอัซวาจินบีศ็อลลัมกาลัตกานะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะซูมติสะซิลฮิจญะฮ์วะยอมอาชูรอ ท่านนบีศ็อลลัมถือศีลอดในช่วง ในช่วง9วันแรกดุลฮิจญะห์ก็คือจากวันที่1ถึงวันที่9เนี่ยนบีจะถือศีลอดอย่างมากเลยและวันอาชูรอ วะซะลาตอัยยามินกุลิชะฮ์และท่านนบีจะถือศีลอด ทุกๆ3วันในทุกๆเดือนอัวลอิสเนนมินัชชะฮ์วัลคอมีส และหรือนบีศ็อลลัมจะถือศีลอดในทุกๆวันพฤหัสและทุกๆวัน จันทร์ เอา อัวลอิสเนน มินัชชะฮริวัลคอมีสนะครับพี่น้องนี่คือหะดีษท่านนบีศ็อลลัม วะกาลรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านนบีศ็อลลัมได้กล่าวว่า นะครับหะดีษซอฮีห์ ท่านนบีว่าซิยามุยอมิอารอฟะตะอะห์ตะซิบุอะลัลลอฮ์อัยยุกัฟฟิรซะนะตัลลตีกับละวะซะนะตัลลตีบะอดะ และการถือศีลอดในวันอาราฟะห์นั้นฉันคิดว่า อัลลอฮ์ตะอาลา จะอะไรพี่น้องอัลลอฮ์ตะอาลาจะลบล้างบาปที่จะมาถึง และ นะอัลลติกับละคือบาปที่ผ่านมา กับละก็คือกับละคือบาปที่ผ่านมาก่อนหน้านี้และบาปที่จะมาถึงก็คือบาป ที่จะมาถึงก็คือ บาปในปีหน้าก็คือ2ปีด้วยกันนะครับพี่น้องหะดีษซอฮีห์นะครับพี่น้อง อย่างอุลามะจึงบอกว่าคำว่าบาปที่จะมาถึงเนี่ยเราเข้าใจกันแต่บาปที่ผ่านมาเราเข้าใจกันแต่บาปที่จะมาถึงก็คืออัลลอฮฺตะอาลาจะ ห้ามไม่ให้เราไปกระทำในสิ่งนั้นนั่นคืออิหม่ามนะวะวีได้อธิบายหะดีษนี้นะครับพี่น้อง ในประเด็นนี้อิหม่ามนะวะวีบอกว่ากอลันนะวะวี อันซิยามิตติสะ ถ้าอิหม่ามนะวะวีกล่าวว่า ในเรื่องของการ บวชถือศีลอดทั้ง9วันเนี่ยอิหม่ามนะวะวีบอกว่ามุสตะฮับบะตุนอิสติฮบาบันชะดีดัน เป็นสิ่งสุนัตอย่างมากเลยทีเดียว ลาซียามะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่9คือวันอาราฟะห์อิหม่ามนะวะวีได้กล่าวในชะเราะห์ซอฮีห์มุสลิมนะครับพี่น้อง ต่อไปนะครับ ประเด็นข้อที่3หรือว่าข้อที่3ที่เราจะต้องทำให้เยอะในช่วงเดือน ช่วง10วันแรกซุลฮิจญะห์นี่ก็คือการอัตตักบีร ต้องกล่าวตักบีรต่ออัลลอฮ์เยอะๆอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร นะครับดังที่อัลลอฮ์ตะอาลากล่าวในอัลกุรอานในซูเราะห์บะเกาะเราะห์อายะห์203อัลลอฮ์บอกว่าวัซกุรุลลอฮะฟีอัยยามินมะอดูดาตเจ้าทั้งหลายจง รำลึกถึงอัลลอฮ์ตะอาลาให้เยอะๆในช่วงวัน ที่เป็นวันที่รู้กันที่ถูกนับเป็นวันวันถัดไป ฟีอัยยามินมะอดูดาตที่ถูกนับไปเป็นวันทีละวันทีละวันก็คือตั้งแต่ วันอีดและก็วันตัชรีกนะครับพี่น้อง อิบนุอับบาสบอกว่าวัซกุรุลลอฮ์อิบนุอับบาสได้อธิบายอายะห์นี้ว่าจงรำลึกถึงอัลลอฮ์ในวัน ที่10ก็คือ10วันแรกซุลฮิจญะห์อัยยามุลอัชรคือวัน10วันแรกซุลฮิจญะห์วัลอัยยามุลมะดูดาตและคำว่าอัยยามมะดูดาตตรงนี้ก็คืออัยยามุตตัชรีก11 12 13วะกานะอิบนุอุมัรวะอบูฮุไรเราะห์และ อิบนุอับบาสบอกนะครับว่า อิบนุอุมัรกับอบูฮุไรเราะห์เนี่ยซอฮาบะห์นบีทั้งสองท่านเนี่ยที่เป็นที่รู้จักกันในเรื่องเข้มงวดในเรื่องของสุนนะห์นบีมากที่สุดเนี่ย ท่านทั้งสองจะออกไปยังตลาด ใน วันที่10คือ10วันตลอดเนี่ยนะ10วันแรกดุลฮิจญะห์เนี่ยนะครับพี่น้อง ท่านจะออกเป็นตลาดและท่านจะตักบีรตลอดเลย วะยุกับบิรุนนาสบิตักบีริฮิมาและบรรดาผู้คนก็จะตักบีรตามท่านไปด้วยอิบนุอุมัรกับท่านอบูฮุรอยเราะห์ ยานียัครุญานอิลาซูกฟีอัยยามิลอัชร นะ10วันนี้นะจะเต็มไปด้วยการตักบีรแซ่ซองการให้ความยิ่งใหญ่ต่ออัลเลาะห์ตะอาลาอัลลอฮุอักบัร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 วะลิลลาฮิลฮัมนี่คือสุนนะห์ของบรรดาซะลัฟนะครับพี่น้อง คือให้เยอะในการตักบีรเราที่ไม่ได้ไปทำฮัจญ์นะครับก็สุนนะห์ให้เรากล่าวตักบีรเยอะๆนะครับพี่น้อง วะอานิบนุอับบาสกอละรายงานจากท่านอิบนุอับบาสกอละกอละรอซูลศ็อลลัม ท่านนบีศ็อลลัมได้กล่าวว่ามามินอัยยามินอะซอมุอินดัลลอฮ์ วะลาอะฮับบุอิลัยฮิอัลอามัลฟีฮินนะมินอัยยามินอัชร ไม่มีวันไหนที่จะประเสริฐไปกว่าวันนี้แล้วคือวัน10วันแรกดุลฮิจญะห์เนี่ย และท่านนบีก็บอกว่าอะไร ฟะอักซิรูฟีฮินนะตัสบีฮ์ให้เยอะในการที่ตัสบีฮ์ต่อ Allah ซุบฮานัลลอฮ์วัตตักบีรและกล่าวอัลลอฮุอักบัรวัตตะฮลีลและกล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เช่นเรากล่าวว่าซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์ ซุบฮานัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรวะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรนะครับพี่น้อง ต่อไปข้อที่4สิ่งที่ควรกระทำในช่วง10วันแรกซุลฮิจญะห์อิสติสมานิลอะฎอฮี ทำให้สัตว์ที่จะทำอุฎฮิยะห์นั้นให้อ้วนขึ้นหมายถึงว่าบำรุงให้เต็มที่ก่อนที่จะมีการเชือดในวันที่10ซุลฮิจญะห์เนี่ยอิสติสมานก็คือให้เต็มที่เลยบำรุง นะบำรุงหมายถึงว่าให้กินเยอะๆให้อ้วนเลยนะครับเพราะเราจะไปเชือดเขาในวันที่10ซุลฮิจญะห์คือวันรายอ กาลตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลากล่าวว่า ซาลิกะวะมัยยุอัซซิมชะอาอิรัลลอฮ์ฟะอินนะฮามินตักวัลกุลูบ กาลอิบนุอับบาสนบีอัลลอฮ์กล่าวในอัลกุรอานในซูเราะห์อัลฮัจญ์นะครับซูเราะห์อายะห์32อัลลอฮ์กล่าวว่า เช่นเดียวกันสิ่งเหล่านั้นน่ะ เป็นการให้ความยิ่งใหญ่กับสัญลักษณ์ชีอาร์ของอัลลอฮ์ ชะอีเราะห์ของอัลลอฮ์ ฟะอินนะฮามินตักวัลกุลูบใครก็ตามที่ให้ความยิ่งใหญ่กับสัญลักษณ์ของอัลลอฮ์ นะครับก็คือสิ่งที่บ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ฟะอินนะฮามินตักวัลกุลูบ ก็เป็นการทำให้จิตใจของเขานั้นมีการตักวาต่ออัลลอฮ์ฉะนั้นอิบนุอับบาสบอกว่าคำว่าตะซีมคำว่าตะซีม ให้ความยิ่งใหญ่สัญลักษณ์ของอัลลอฮ์ตะอาลาชีอะห์ของอัลลอฮ์ตะอาลาก็คืออิสติสมานุฮา วัสติฮซานุฮาก็คือทำให้มันอ้วน สัตว์ที่เราจะเชือดสัตว์พลีเนี่ยให้มันอ้วนให้มันดีให้มันสวยให้มันงาม นะครับพี่น้อง และอบูอุมามะห์บอกว่ากุนนานุซัมมินุลอะฎียะห์บิลมะดีนะฮ์วะกานัลมุสลิมุนยุซัมมินูนาอบูอุมามะห์บอกว่าพวกเราเนี่ยที่มะดีนะห์เนี่ยพากันทำให้สัตว์พลีเนี่ยอ้วนบำรุงให้ สุดๆไปเลย บำรุงให้สุดๆไปเลยก่อนที่จะการเชือดเนี่ยให้กินให้เยอะเลย นะครับพี่น้อง ในมะดีนะห์นะครับเป็นที่รู้จักกันเลยพวกเราเนี่ยบรรดาซอฮาบะห์ทั้งหมดเนี่ย นะครับวะกานัลมุสลิมูนและบรรดามุสลิมในวันนั้นในช่วงนั้นนะครับก็พากันบำรุงพากันทำให้สัตว์เชือดพลีนั้น ได้มีอะไรกินที่ดีๆแล้วก็ทำให้อ้วนสมบูรณ์ ทั่วๆไปเลยนะครับพี่น้อง วะมินัสซุนนะฮ์อิซาอะฮัลละซุลฮิจญะฮ์อัลลายะคุซัลมุฎฮิมินชะอริฮิวะซัฟริฮิฮัตตายุฎฮิและหนึ่งจากซุนนะห์ก็คือ นะครับเมื่อเข้าเดือนซุลฮิจญะฮ์แล้วคนที่ทำ กุรบานนั้นจะต้อง ละเลิกจะต้องงดเว้นจากการตัด ขนจากการ ตัดผมอะไรต่างๆจากการตัดเล็บอะไรต่างๆจนกระทั่ง วันที่เขาได้กุรบันนะครับวันนั้นแหละเมื่อเชือดสัตว์เรียบร้อยแล้วก็เป็นที่อนุญาตให้เขาตัดผมตัดเล็บตัดอะไรนะครับเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งมีหะดีษของท่านอุมมุสลามะห์ พระนางอุมมุสลามะห์ได้บอกว่าท่านนบีศ็อลลัมกอละท่านนบีบอกว่าอิซารออัยตุมฮิลาลซิลฮิจญะฮ์วะอารอดะอะฮัดุกุมอัยยุฎฮิยะฟัลยุมซิกอันชะอริฮิวะอัฎฟาริฮิและเมื่อ เจ้าอยู่ในเดือนซุลฮิจญะฮ์แล้วคือเข้าไปในซุลฮิจญะฮ์แล้ว เป็นที่ประจักษ์ซุลฮิจญะฮ์ก็คือเข้าเดือนซุลฮิจญะฮ์แล้วนะครับ วะอารอดะอะฮัดุกุมอัยยุฎฮิยะและมีบุคคลหนึ่งในพวกเจ้านะในหมู่พวกเจ้าเนี่ยกำลังต้องการจะทำอุฎฮิยะห์ เขาจงงดเว้นจากการตัดขนตัดผมตัดอะไรทั้งสิ้นนะครับและก็งดเว้นจากการตัดเล็บนะครับพี่น้องนี่คือสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ต่อไปนะครับข้อ5สิ่งที่สุนัตในการที่จะกระทำในช่วง10วันแรกซุลฮิจญะห์เนี่ยอัลอิกซาร์มินัลอามาลิศศอลิฮะห์อุมูมัน ให้เยอะให้มากในการทำอามันที่ดีอามันซอเลห์โดยทั่วไป อะไรที่เป็นความดีงามทั้งหลายเนี่ยให้เรามากในการที่จะกระทำความดีทั้งหมดทั้งมวล วะฮุนากะอามาลุศอลิฮะ นั่นก็มีอามัลศอลิฮะยิ่งใหญ่เยอะแยะมากมาย ยัมบากิลอิกซาร์มินฮะฮิยะอัยยามมินฮามา ยะลี เช่นนะครับ ในภาพรวมโดยตัวอย่างโดยตัวอย่างแล้วเนี่ยอัลอิจติฮัดฟิลอิบาดะห์ มีขมักเขม้นการขมักเขม้นในการทำอิบาดัต และก็การรักษาละหมาดฟัรดูละหมาดญะมาอะห์และก็การรักษาละหมาดสุนัตต่างๆการอ่านอัลกุรอานการขอดุอาวิงวอนต่ออัลลอฮฺตะอาลา การอ่านอัซการไม่ว่าจะเป็นอัซการมุตลักหรือว่าอัซการมุกัยยัดอัซการหลังละหมาดหรือว่าอัซการ มุกัยยัดหมายถึงว่าเฉพาะเจาะจงกับบริบทต่างๆดุอาในวาระต่างๆนะและศอลาวาตต่อท่านนบีศ็อลลัมและให้มากในการซอดากะห์ นะครับ และให้มากในการ ทำความดีต่อบุพการีต่อบิดามารดา และก็ให้เชื่อมสัมพันธไมตรีกับบรรดาญาติพี่น้องของเรานะครับซิละตุลอัลฮามวะกอฎอฮาวาอิจินนัสและให้เราเนี่ย ทำความดี เขาเรียกว่า สนองความต้องการของมนุษย์นะครับมนุษย์เขาต้องการจะทำอะไรเราสนองความต้องการของเขา ทำให้เขาปลดเปลื้องอะไร จากสิ่งที่เขาลำบากนะครับพี่น้องเนี่ยวะฆอยรุซาลิกะมินัลอามาลิอัศศอลิฮะห์นะและอื่นๆที่เป็นความดีงามทั้งหลายทั้งปวง นะครับฉะนั้นขิตามัน สุดท้ายนะครับอินนะมินัลวาญิบอะลากุลมุสลิมมุสลิมะห์อัยยักตานิมฮาซิลอายามมุบาเราะกะห์นะสมควรที่มุสลิมและก็มุสลิมะห์ทุกคนเนี่ยจะต้องฉกฉวยโอกาสที่ดีงามเหล่านี้อย่าให้พลาดโอกาสไปด้วยได้นะครับวะอัยยะตะอัรฎลินะฟะฮาติลละห์ ลิยะนาลริฎัลลอฮ์วะญันนาติฮ์อามีนยาร็อบบัลอาลามีนนะครับทั้งนั้นก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอะไรที่เราได้กล่าวมาแล้วเนี่ยเพื่อเป็นการที่จะ ต้อนรับ เดือนซุลฮิจญะห์และเพื่อเป็นการที่จะต้อนรับ ช่วงเวลาวันที่มีความประเสริฐที่ดีที่สุดในโลกนี้นะครับนั่นก็คือวัน10วันแรกของซุลฮิจญะห์ นะครับฉะนั้นส่วนหนึ่งจากการที่เราจะต้อนรับ10วันแรกซุลฮิจญะห์นั่นก็คือ3ประเภท3อย่างด้วยกัน3ข้อด้วยกันนะครับพี่น้องนั่นก็คือข้อแรกก็คืออัตเตาบะตุศอดิกะห์ด้วยการที่เราเตาบัตต่ออัลเลาะห์ตะอาลาอย่างจริงจังนะครับพี่น้องอย่าลืมนะครับอันที่สอง อัลอาซมุอะลัลอิบาดะห์การที่เราตั้งใจแน่ๆในการที่จะทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ตะอาลาแต่เพียงพระองค์เดียวในช่วงนี้นะครับพี่น้องอันที่สามก็คือ อัลบุอดุอานิลมาอาซี เราควรที่จะละเว้นละเลิกละทิ้งจากมัสยิดทั้งหลายทั้งปวงนะครับไม่ว่าจะเป็นมัสยิดซ่อนเร้นมัสยิดที่เป็นมัสยิดที่ใหญ่บาปใหญ่บาปเล็กทั้งหมดนะครับพี่น้องให้เรา เข้าใกล้มุรอกอบะห์ต่ออัลเลาะห์ตะอาลาให้มากที่สุดในช่วงเวลาในห้วงเวลานี้เพื่อที่เราจะได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพี่น้องฉะนั้นผมก็ขอฝาก เป็น สิ่งเตือนใจสำหรับตัวกับผมเองและพี่น้องท่านทั้งหลาย เพื่อที่เราจะได้เข้าใกล้ชิดต่ออัลเลาะห์ตะอาลาด้วยสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลาอาลิฮิวะซัลลัม วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์